ในยุคที่โลกเรามันมันหมุนอยู่บนความไม่ไว้ใจกันนะครับ
อืม
ทุกอย่างต้องมีรหัสผ่านสองชั้น ต้องมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร กฎพื้นฐานในโลกธุรกิจก็คือ ไม่มีเงินก็ไม่มีบริการ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเรากำลังสร้างกำแพงทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ท่ามกลางกระแสนี้กลับมีเรื่องราวไวรัลชุดหนึ่ง จากประเทศไทยที่เหมือนจะบอกเราว่า เฮ้ย มันมีระบบปฏิบัติการทางสังคมอีกแบบหนึ่งอยู่นะ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่ทำให้คนทั่วโลกต้องหยุดคิด แล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า หรือสิ่งที่พวกเขายึดถือกันมาตลอดว่า อย่าไว้ใจใครง่าย ๆ อาจจะไม่ใช่สัจธรรมเพียงหนึ่งเดียวของโลกใบนี้ก็ได้
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นแค่เรื่องฟลุกๆที่น่าประทับใจ หรือว่ามันกำลังเผยให้เราเห็นถึงสกุลเงินทางสังคมบางอย่าง ที่ทรงพลังแต่เปราะบาง และโลกตะวันตกอาจจะหลงลืมวิธีใช้มันไปแล้ว
น่าสนใจมากครับ งั้นมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่า เรื่องนี้ดังมากในโซเชียลมีเดีย เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต
อ่าภูเก็ต
ใช่ครับ เมืองท่องเที่ยวที่ทุกคนทั่วโลกรู้จัก แต่ฉากของเรื่องนี้ไม่ใช่โรงแรม ห้า ดาว หรือร้านอาหารหรูนะครับ แต่เป็นร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ที่ชื่อว่า Cheap Asia Food
ซึ่งความธรรมดาของฉากนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันพิเศษขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลย
เรื่องมันมีอยู่ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกคนหนึ่ง เดินเข้ามาสั่งอาหารด้วยความหิว พอทานเสร็จจะจ่ายเงิน ปรากฏว่า
งานเข้าเลยใช่ไหมคะ
งานเข้าเลยครับ ไม่มีเงินสดติดตัวเลยสักบาท แล้วร้านก็ไม่รับบัตรเครดิตด้วย
โอ้ย
ผมนึกภาพตามแล้วอึดอัดแทนเลยนะ คงจะยืนเหวอเหวอๆทำหน้าไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
สถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดในหลาย ๆ ประเทศที่เคยไปมานะคะ ผลลัพธ์มันมีไม่กี่อย่างหรอก อย่างเบาที่สุดก็คือต้องฝากของมีค่าไว้เป็นตัวประกัน
ใช่ใช่
แล้วรีบวิ่งหน้าตั้งไปหาตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งมันสร้างความลำบากใจให้ทั้งสองฝ่าย แต่ในกรณีที่แย่กว่านั้น ก็อาจจะจบลงด้วยการเรียกตำรวจมาคุยเลยก็ได้
ที่ทำให้นักท่องเที่ยวคนนั้นช็อก
ค่ะ
ช็อกจนต้องถามซ้ำถึงสองรอบเพื่อให้แน่ใจว่าได้ไม่ได้หูฝาดไป เขาบอกว่า ไม่เป็นไร กินก่อน พรุ่งนี้ค่อยกลับมาจ่ายก็ได้
พรุ่งนี้ค่อยมาจ่าย ประโยคนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจของเรื่องเลย มันคือการฉีกกฎสากลที่ว่า no money no service ทิ้งไปแบบไม่ไยดีเลยนะ
จริงครับ
มันคือการยื่นความไว้ใจให้คนแปลกหน้าแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ ในวัฒนธรรมตะวันตก ที่ทุกอย่างถูกควบคุมด้วยกฎเกณฑ์และสัญญา
จริง ๆ ครับ ในคลิปต้นทางเล่าว่า นักท่องเที่ยวคนนั้นต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องลุกไปไหน ไม่ต้องไปกดเงิน เจ้าของร้านบอกง่ายๆ แค่นั้นจริง ๆ ว่าค่อยมาจ่ายพรุ่งนี้
อืม
สิ่งที่ผมคิดตอนแรกคือ อย่างน้อยก็ได้จะขอแลกเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรไว้หน่อย แต่นี่คือไม่มีเลย ให้ใจล้วนๆ
และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การไม่เก็บเงินค่าอาหารมื้อหนึ่งค่ะ เพราะมันคือการให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้า มากกว่ามูลค่าของเงินในบิลใบนั้น
อืม
มันคือการบอกเป็นนัยยะว่า ฉันเชื่อใจคุณในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่นักท่องเที่ยวคนนั้นบอกว่าเขาไม่เคยเจอมาก่อนเลยจากที่บ้านเกิดของเขา
และบทสรุปของเรื่องก็สวยงามตามท้องเรื่องเลย วันรุ่งขึ้น นักท่องเที่ยวคนนั้นกลับมาที่ร้านจริง ๆ พร้อมกับเงินและคำขอบคุณที่ล้นใจ
น่ารักมาก
เรื่องนี้เลยกลายเป็นไวรัลที่ถูกส่งต่อกันไปทั่วโลกเลย เพราะหลาย ๆ ความเห็นบอกว่ามันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความศรัทธาในมนุษย์ ลงไปในใจของคนที่กำลังรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างแห้งแล้งเหลือเกิน
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าการกระทำเล็กๆ ที่มาจากความจริงใจ สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนทางความรู้สึกได้ในระดับโลกเลยทีเดียว
โอเค นั่นคือความไว้วางใจในระดับบุคคลหนึ่งต่อหนึ่ง แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา มันพาเราไปสู่สเกลที่ใหญ่ขึ้นอีก ลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าความไว้วางใจนั้น มันขยายจากคนสองคนไปสู่คนทั้งชุมชนล่ะ
อืม
แล้วถ้าเดิมพันมันไม่ได้อยู่แค่อาหารหนึ่งมื้อ แต่เป็นเงินสดจำนวนมหาศาลที่วางล่อตาล่อใจอยู่กลางที่สาธารณะเลย จะเป็นยังไง
แค่ฟังก็เสียวแล้วนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับ ภาพที่กลายเป็นไวรัลภาพที่สองคือภาพของนักท่องเที่ยวหญิงชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ยืนจ้องต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่งตาไม่กระพริบเลยครับ
ต้นไม้
คือมันเป็นต้นไม้ที่แทนที่จะมีใบไม้หรือดอกไม้ กลับประดับไว้ด้วยธนบัตรสารพัดสีสันเต็มไปหมด ปักเสียบไว้จนพร่างพราวไปทั้งต้น
อ๋อ นึกภาพออกแล้วค่ะ
แล้วเธอก็พึมพำกับตัวเองด้วยคำถามที่ทุกคนที่ไม่ได้มาจากวัฒนธรรมนี้ ต้องคิดเหมือนกันเป๊ะๆว่า ไม่กลัวหายเหรอ
สำหรับคนที่อยู่นอกวัฒนธรรมไทย ภาพนี้มันขัดกับสามัญสำนึกทุกอย่างเลยนะ ในยุคที่ความปลอดภัยทางการเงินเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย การเอาเงินสดมากองรวมกันในที่เปิดเผยแบบนี้ มันเหมือนการตะโกนเรียกโจรเลยด้วยซ้ำ
แต่คำตอบที่ซ่อนอยู่ในภาพนั้น มันน่าทึ่งมากครับทำไมเงินถึงไม่หาย
นั่นสิคะ
ในบทความหนึ่งที่เราอ่านมา เขาอธิบายเบื้องหลังวัฒนธรรมนี้ได้ดีมากเลย ต้นไม้นี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้ประดับเงิน แต่คนไทยเรียกว่าต้นผ้าป่า
อ๋อ ต้นผ้าป่า
ครับ มันเป็นประเพณีการทำบุญที่สืบทอดกันมานานมากแล้ว เปิดโอกาสให้ทุกคนในชุมชน ไม่ว่าจะรวยหรือจน ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญเพื่อส่วนรวมร่วมกัน
สิ่งที่สำคัญมากของต้นผ้าป่าคือ ความโปร่งใสค่ะ ทุกคนเห็นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคเข้ามา มันไม่ใช่การหยอดเงินลงกล่องปิดทึบ แต่เป็นการแสดงเจตนาดีร่วมกันอย่างเปิดเผย
ครับ
แล้วคำถามที่ว่าทำไมเงินไม่หาย แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเขาชี้ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า เกราะป้องกันที่มองไม่เห็นคุ้มครองเงินก้อนนี้อยู่
กรอบป้องกันที่มองไม่เห็น ฟังดูเหมือนหนังกำลังภายในเลยนะ มันคืออะไรครับ
มันคือความเกรงใจและความเคารพต่อพุทธศาสนาที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งการขโมยเงินจากต้นผ้าป่า มันจึงไม่ใช่แค่การลักทรัพย์ธรรมดาที่ผิดกฎหมาย แต่มันคือการทรยศต่อศรัทธาของคนทั้งชุมชน ถือเป็นบาปที่หนักหนาสาหัสมากในความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่
อือหือ
ซึ่งน้อยคนนักที่จะกล้าเสี่ยงทำลายความไว้ใจของส่วนรวม เพื่อเงินไม่กี่ร้อยกี่พันบาท มันเป็นการกระทำที่แทบจะเรียกได้ว่า เป็นการฆ่าตัวตายทางสังคมเลยทีเดียว
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลย มันไม่ใช่แค่กลัวตำรวจจับ แต่มันคือการกลัวบาป กลัวการถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนทำลายบุญของคนอื่น
ใช่ค่ะ
เป็นเกราะที่ทรงพลังกว่ากล้องวงจรปิดเป็นร้อยๆตัวอีกนะเนี่ย
จริง ๆ ค่ะ
ในยุคที่เงินสดกำลังจะกลายเป็นของหายาก แต่ต้นผ้าป่ายังคงเป็นสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของความศรัทธาและความไว้ใจแบบเนี้ย แหล่งข้อมูลที่เราดูมาถึงกับเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น SoftPower ทางจิตวิญญาณเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากว่า ความไว้ใจซึ่งกันและกันนี่แหละ คือสกุลเงินที่แท้จริงที่หล่อเลี้ยงสังคมนี้อยู่
เราเห็นความไว้ใจในบริบทการค้าแล้ว ในบริบทของชุมชนและความเชื่อทางศาสนาก็เห็นแล้ว แต่เรื่องสุดท้ายนี่สิครับ มันเหมือนการทดลองเชิงสังคมที่จงใจทำขึ้นมาเลย
อืม
เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถ้าเป็นผม ผมไม่กล้าทำแน่ๆ
ทำอะไรเหรอคะ
เขาตั้งใจวางกระเป๋าสะพายของตัวเองทิ้งไว้บนม้านั่งในสวนสาธารณะ แล้วก็ออกไปวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่กระเป๋าเปล่านะคะ
ไม่ใช่ครับ
ในนั้นมีของครบเลย ทั้งโทรศัพท์มือถือ บัตรเครดิต ทรัพย์สินส่วนตัว คือของมีค่าทั้งนั้น การทำแบบนี้ในเมืองใหญ่ ๆ ทั่วโลก ไม่ว่าจะนิวยอร์ก ปารีส หรือลอนดอน มันแทบจะการันตีได้เลยว่ากระเป๋าใบนั้นจะหายไปภายในไม่กี่นาที
จริงที่สุดครับ ผมเองก็คิดแบบนั้น แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันน่าทึ่งมาก เขาออกไปวิ่งเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับ
เกือบชั่วโมงเลย
ไม่ใช่แค่ ห้า นาที สิบ นาที พอเขาวิ่งกลับมาที่เดิม กระเป๋ายังคงวางอยู่ที่นั่น ที่เดิมเป๊ะ
โห
ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนไม่มีอะไรหายไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เรื่องนี้มันไวรัลมาก และที่น่าสนใจคือ พอคลิปนี้ดังขึ้นมาก็มีชาวเน็ตจากทั่วโลก เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันประสบการณ์คล้ายๆ กันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมก็เห็น
ซึ่งทำให้เรื่องนี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มีคอมเมนต์หนึ่งจากชาวอเมริกันเล่าว่า เคยทำโทรศัพท์มือถือตกในตลาดนัดที่เมืองไทย แล้วมีคนไทยวิ่งตามเขาเป็นร้อยๆเมตรเพื่อเอามาคืนให้
ผมก็เห็นคอมเมนต์นั้นเหมือนกัน แล้วยังมีอีกอันจากชาวยุโรปที่บอกว่า เวลามาเที่ยวเมืองไทย เขาไม่เคยต้องล็อกกระเป๋าเดินทางที่วางไว้ในโรงแรมเลยด้วยซ้ำซึ่งเป็นพฤติกรรมที่เขาไม่กล้าทำเด็ดขาดเวลาไปเที่ยวประเทศอื่น
อืม
มันสะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่เป็น pattern บางอย่างที่ชาวต่างชาติสัมผัสได้
ซึ่งการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลก็น่าสนใจมากค่ะ เขาชี้ว่ารากฐานของพฤติกรรมนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องกฎหมายที่เข้มงวด แต่มันคือเรื่องของมโนธรรม
มโนธรรม
แล้วความเกรงใจที่ถูกปลูกฝังมาในวัฒนธรรม การไม่หยิบฉวยของที่ไม่ใช่ของตนเอง มันไม่ใช่แค่การเคารพทรัพย์สินของผู้อื่น แต่มันคือการให้เกียรติและรักษาน้ำใจ ซึ่งเป็นคุณค่าทางสังคมที่สำคัญมาก
มันเหมือนกับว่าของที่วางอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ถูกปกป้องด้วยเจ้าของ แต่ถูกปกป้องด้วยสายตาของสังคมโดยรอบ
ถูกต้องค่ะ
ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลความไว้ใจนั้น ไว้ให้คงอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ นี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากแคมเปญของภาครัฐ แต่เกิดจากตัวตนและวิถีปฏิบัติของผู้คนในสังคมจริง
อืม มันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ และลอกเลียนแบบได้ยากมาก
ๆ พอฟังมาครบทั้ง สาม เรื่อง ทั้งร้านอาหารที่ภูเก็ต ต้นผ้าป่าที่มีเงินเต็มไปหมด และกระเป๋าที่ถูกวางทิ้งไว้ในสวนสาธารณะ
ค่ะ
แม้ว่าสถานการณ์มันจะต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ แต่ทั้งหมดมันชี้ไปที่แกนกลางเดียวกันที่ชัดเจนมาก นั่นก็คือความไว้วางใจที่สังคมมอบให้กันและกัน และนี่คือจุดที่ทำให้แนวคิดเรื่อง soft power มันทรงพลังขึ้นมาค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเขาสรุปไว้อย่างคมคายและน่าสนใจมาก เขาบอกว่าประเทศไทยได้ได้ขายภาพลักษณ์ แต่ขายความจริงใจ
โห ขายความจริงใจ
และคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่แสดงออกมาผ่านการกระทำเหล่านั้น มันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าใบนั้น หรือเงินบนต้นผ้าป่าเสียอีก
เป็นคำที่ส่งพลังมากจริง ๆ นะครับ มันจับต้องไม่ได้ แต่สัมผัสได้
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยจากเดิมที่เราอาจจะมองว่าการไม่ขโมยคือการไม่ทำผิด แต่จริง ๆ แล้วมันคือการทำดี
อืม
คือการเลือกที่จะปกป้องความรู้สึกดีๆ ของสังคมเอาไว้
ซึ่งผู้สร้างเนื้อหาต้นทางจากแหล่งข้อมูลของเรา เขาก็ทิ้งท้ายไว้อย่างชาญฉลาดนะครับ เขาไม่ได้แค่เล่าเรื่องแล้วจบไป แต่เขาเชิญชวนให้ผู้ชมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อสิ่งดีๆ เหล่านี้
ค่ะ
ด้วยการแชร์เรื่องราวความประทับใจของตัวเองในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ยังบอกให้กดติดตามช่องกรองมาเล่าของเขา เพื่อจะได้มาร่วมกันค้นหาพลังบวกแบบนี้ในสังคมต่อไป
ซึ่งมันเป็นการกระทำที่ฉลาดมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การโปรโมทช่องตัวเอง แต่เป็นการสร้าง community หรือชุมชนของคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันขึ้นมา
ใช่เลย
เป็นการกระตุ้นให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการรักษาวัฒนธรรมแห่งความไว้ใจนี้ไว้ ไม่ให้มันจางหายไปกับยุคสมัยที่ทุกอย่างกำลังถูกตั้งคำถาม
เป็นการเปลี่ยนจากผู้เสพคอนเทนต์ให้กลายเป็นผู้พิทักษ์วัฒนธรรมไปในตัวเลยนะ
ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก
ครับ
ถ้าความไว้ใจคือสกุลเงินที่มีค่าที่สุด ดังที่เรื่องราวนี้สะท้อนออกมาจริง ๆ คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ ในโลกที่กำลังหมุนไปสู่การตรวจสอบที่เข้มงวด การยืนยันตัวตนที่ซับซ้อน และความหวาดระแวงซึ่งกันและกันมากขึ้นทุกวัน สังคมจะสามารถปกป้องและรักษาทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้ แต่ประเมินค่าไม่ได้นี้ไว้ได้อย่างไร
อื
ม
อะไรคือปัจจัยที่จะให้สังคมแห่งความไว้ใจยังคงยั่งยืนอยู่ได้ ไม่ใช่แค่ในเรื่องเล่าที่กลายเป็นไวรัล แต่ในชีวิตประจำวันของทุกคนต่อไปคะ